ม้ใต้แสงจันทร์ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง ทุกคืนเมื่อพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมา มันจะทอดเงาที่ยาวและโดดเดี่ยวลงบนพื้นหญ้า เงาของต้นไม้รู้สึกเหงามาก มันอยากจะเคลื่อนไหว อยากจะเต้นรำ อยากจะวิ่งเล่นเหมือนเงาของสัตว์ต่างๆ ที่ผ่านไปมา คืนหนึ่ง จันทราเห็นเงาที่ดูเศร้าสร้อย จึงถามด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า เจ้ากำลังเศร้าอะไรอยู่หรือเงา เงาตอบด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบาว่า ข้าอยากจะไปผจญภัย ข้าอยากจะเห็นโลก แต่ข้าก็เป็นได้แค่เงาที่ติดอยู่กับต้นไม้ต้นนี้ จันทรายิ้ม เจ้าไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับที่เสมอไปหรอก เงาของเจ้าจะไปได้ทุกที่ที่แสงของข้าส่องไปถึง จันทราเริ่มเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าอย่างช้าๆ และเงาของต้นไม้ก็เริ่มเคลื่อนไหวตามมันไป เงาค่อยๆ ยืดและหดตัวเต้นรำไปตามจังหวะของแสงจันทร์ เงาเริ่มเดินทางไปกับจันทรา มันเคลื่อนผ่านทุ่งหญ้า ผ่านลำธารเล็กๆ และลอดใต้สะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำ พวกเขาเดินทางผ่านเมืองที่ผู้คนหลับใหล เงาเห็นเงาของตึกสูง และเงาของรถยนต์ที่จอดนิ่ง มันรู้สึกตื่นเต้นกับโลกที่กว้างใหญ่ ก่อนรุ่งสางจันทราเริ่มจางหายไปเงาก็เริ่มหดตัวกลับมาที่เดิม ขอบคุณนะจันทรา เงากล่าว ข้าไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว และทุกคืนเมื่อจันทราปรากฏตัวบนท้องฟ้า เงาก็จะเต้นรำไปกับมันอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะเงาที่โดดเดี่ยว แต่เป็นเงาของผู้ผจญภัยที่มีเพื่อน